สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้มาพบกันเช่นเดิมนะคะ สำหรับคนที่อยากจะฝึกจิตนะ ฝึกพัฒนาตัวเอง ให้มีความสงบสุขในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้นะคะ จากคลิปที่ผ่านมาที่ได้คุยให้ฟังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการรู้จักความยึดมั่นถือมั่นในตัวเองนะ หรือความทุกข์ หรือ การทำสมาธิขั้นต้นนะ และรู้จักกับอกุศลธรรมที่เป็นเครื่องขวางกั้นจิตเราไม่ให้มีกำลังในการทำสมาธินะคะ มาถึงวันนี้นะคะก็อยากจะ เราก็ยังต้องคุยกันในส่วนของเรื่องเดิมอยู่ เพราะว่ามีหลายคนนะคะ ยังไม่รู้สึกถึงความยึดมั่นถือมั่นในตัวเอง อย่างแท้จริงนะคะ เราทุกคนนะคะรวมกระทั่งน้อยด้วยนะคะ เราเองก็ยังจะต้องสำรวจตัวเองทุกวัน ในทุกวัน ในทุก กิจ ในทุก การสนทนา หรือว่าในทุก ทุกความคิดที่มันเกิดดับเกิดดับ ในจิตเรานะคะ ในวันหนึ่งๆเนี่ย ถ้าเรามีเวลานะคะ เวลาที่สำคัญของเรานั้นควรจะเป็นเวลาที่เราได้สำรวจ จิตใจตัวเองว่า เอ่อ เรามีความยึดมั่นถือมั่นในตัวเองอยู่ยังไงบ้าง ถ้าเราตื่นรู้ แล้วก่อนที่เราจะมีการ ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องคนอื่นนะฮะ ให้เรา พยายาม มีสติแล้วนึก นึกว่า สิ่งที่เรากำลังจะออกไปบอกเขาเนี่ย เรา เราเดือดร้อนไหม นะคะ ถ้าเราไม่บอกเขา ถ้าเราไม่ไปยุ่งกับเขาเนี่ย เราเดือดร้อนไหมนะคะ เรา เขาเบียดเบียนเราไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ตรงนี้แหละ ตรงที่คำว่าตื่นรู้และมีสติฉุกคิดขึ้นมาเนี่ย มัน มันเกิด ได้ ไม่กับทุกคนนะ มันเกิดได้เฉพาะคนที่ฝึก สมาธินะคะ มันเกิดได้เฉพาะคนที่ฝึกสติ นะคะ ฝึกให้มีสติรู้ทัน มีสติเร็วขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในส่วน ที่ เราควรจะทำนะ ใน ทางที่เราควรจะทำ ก็คือทางที่เป็นคำสอนของพระพุทธองค์ ก็คือการภาวนาพุทโธนะ การภาวนาพุทโธเนี่ย ตามอย่างที่น้อยกำลังจะบอกพวกเราเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าน้อยจะต้องมามาพาพวกเราบรรลุ ซึ่งน้อยเองก็ยังไม่บรรลุหรอกนะคะ น้อยก็เป็นคนธรรมดานี่แหละ แต่เราสามารถปลดล็อกนะคะ ปลดล็อกตัวเอง แล้วก็ เห็นตัวเราเองนะ เห็นความยึดมั่นถือมั่นในตัวเอง นะคะ เห็นกิเลสในตัวเอง นะคะ แล้วก็รู้ทัน นะ แล้วมีสติ แล้วเราก็รู้ทัน นะ เมื่อเรารู้ทัน ความคิด เมื่อเรารู้ทันกิเลส เมื่อเรารู้ทันความยึดมั่นถือมั่นในตัวเองนะคะ เราก็สามารถข่มมันได้ นะ เราก็สามารถข่ม ข่มมันได้ แล้ว มันก็ทำให้เรา สบายขึ้น นะ มีความสุขขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน และมันเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลานะ มันเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลา เพราะบางคนเนี่ยนะคะ ไม่บางคนแหละ หลายหลายคนนะคะ ติดโซเชียลนะ ติดโซเชียลมีเดียนะ ดูหนังบ้าง ดูละครบ้าง ดูซีรีส์บ้าง ดูคอนเสิร์ตบ้าง ที่มันมีเรื่องราวของความ แข่งแย่งชิงดี รักใคร่ หรือการต่อสู้ความโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทเหล่านั้นเนี่ยนะคะ ในขณะที่ที่เราดูนะคะ จิตเราก็ส่งออกไปข้างนอก แล้วเกิดอารมณ์ความรู้สึกร่วมไปกับภาพยนตร์ หรือหนังหรือซีรีส์เหล่านั้น บางคน ที่ไม่เคยฝึกจิตเลยเนี่ย พอเกิดเหตุการณ์จริง กับตัวเอง ที่มันคล้ายคลึงกับในหนังในภาพยนตร์ ก็จะใช้วิธีเดียวกันกับ ภาพยนตร์หรือในหนังนั้น อย่างเช่น บางทีเราเห็น ในหนังในภาพยนตร์หรือในข่าวนะคะ มี มีการทะเลาะเบาะแว้ง มีการยิงกัน มีการกระโดดน้ำตาย แล้วเด็กนักเรียนสมัยนี้ก็ ใช้วิธีนั้น ซึ่งน่าเสียดายนะ น่าเสียดายมากๆ กว่าที่เราจะเกิดมาเป็นคนได้ กว่าที่จะเกิดมาเป็นตัวตนที่มีอวัยวะครบสมบูรณ์ สามสิบสอง ประการ มีสมองครบ สายตามีสองตาหนึ่งสมองสองมือสองขานะคะ มีไม่พิการ ไม่พิกลพิการ แต่มา ฆ่าตัวตายนะ หรือว่ามาผูกคอตาย มายิงตัวเองตาย มาลมควันตาย อย่างเงี้ย น่าเสียดายมากนะคะ เพราะว่าโอกาสในการที่เราจะเกิดมาเป็นมนุษย์นี่ มันยากแสนยาก เมื่อเราได้เกิดมาแล้วเนี่ยนะคะ เราต้องใช้ร่างกายนี้เนี่ยให้ถูกทางนะคะ ใช้จิตจิตใจเนี่ย ในการพัฒนาตัวเองนะคะ แต่ว่า เนี่ยค่ะคือมีคนหลากหลายอาชีพเยอะเลยที่ไม่รู้วิธีในการที่จะฝึกจิตตัวเองให้เข้มแข็ง คนเราเนี่ย ไม่ได้อยู่คนเดียวหรอกนะคะ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะกำพร้าพ่อแม่นะคะ เกิดมาตั้งแต่เล็กแล้วกำพร้าพ่อแม่ ถูกเก็บไปเลี้ยงณสถานเลี้ยงเด็กกำพร้านะคะ เขาก็ให้ความรักความอบอุ่น ให้ความรู้ให้ที่อยู่อาศัยให้อาหารกิน เราก็ต้องฝึกคิดในการที่จะพัฒนาตัวเอง ให้ ให้ได้ทั้งปัญญาทางโลกและก็ปัญญาทางธรรม นั่นก็จะอยู่ได้ในโลกใบนี้ และถึงแม้ว่าคนที่มีครอบครัวนะ แต่อาจจะไปอยู่ห่างพ่อแม่ หรือว่าไม่มีเพื่อน คิดว่าตัวเองไม่มีเพื่อน เพราะว่าเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูง แต่จริงๆไม่ใช่ ถ้าเรามีปัญญาเนี่ย เราจะรู้เลยว่า อ๋อ เรามีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง เรามีธรรมะเป็นเพื่อนแท้เลย เป็นเพื่อนแท้จริงๆนะ ธรรมะเป็นเพื่อนแท้ที่จะอยู่เคียงข้างเราตลอดช่วงเวลาที่เรามีชีวิตอยู่และ ส่งเราจนถึงภพหน้า สามารถส่งเราถึงภพหน้าให้ไป เป็นภพของ มนุษย์อีกนะ หรือว่าเป็นภพสวรรค์อย่างนี้ก็ได้ ไม่ตกอบายภูมินะคะ เพื่อนแท้คือพระธรรมเนี่ย พระธรรมคำสอนนี่เพื่อนแท้เนี่ยฮะ จะสามารถส่งเราไปในทางที่สว่างทางสูงทางที่ดีนะ และเป็นทางที่ประเสริฐ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันเนี่ย เราต้อง พยายามนะ สำรวจตัวเอง นะคะว่า มีกิเลสตัวไหนนะ ที่เราค้างคาแล้วติดแน่นฝังใจนะ บางคน มีความคิดฝังใจจำตั้งแต่วัยเด็กนะ มันเป็นภาพความคิด ที่มันฝังใจตั้งแต่วัยเด็ก แล้วก็ ขจัดออกไม่ได้ ลบ ลบภาพนั้นออกจากใจไม่ได้ หรือบางคน มีความรัก แล้วก็ ถูกทิ้งนะคะ ถูกทิ้งแล้วก็ แฟนไปมีคนใหม่ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ วิธีการนะ วิธีการก็คือให้เรา ฝึกสมาธินะคะ ให้เราฝึกเห็น สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ ให้เราพิจารณาในเรื่องของกรรมนะ กรรมดี กรรมชั่ว บางทีกรรมที่เราสร้างมาในอดีต นะ มันก็มาส่งผลในชาตินี้ ทำให้เราได้พบเจอเหตุการณ์แบบนี้ สภาวะแบบนี้ ให้เราฝึกตรงนี้นะคะ ทุกคนสามารถฝึกได้ อย่างแรกเลยถ้าเราไม่ได้ไปวัดนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปวัดนะคะ ทุกวันนี้เนี่ยนะคะ เราสามารถทำได้ที่ไหนก็ได้นะคะ ที่บ้านก็ได้ ที่ทำงานก็ได้นะคะ ฝึกภาวนาพุทโธนะคะ บางคนก็ ยังไม่เข้าใจความหมายหรอกค่ะว่า พุทโธทำไม ทำไมต้องพุทโธนะคะ บางคนไม่เคยฝึกเลย ไม่เคยมีความรู้เรื่องนี้เลยนะคะ น้อยอยากจะ บอกกับพวกเราทุกคนนะคะว่าฝึกไปก่อนนะคะ ฝึกภาวนาพุทโธ ถ้าฝึกในขณะที่เราลืมตาเนี่ยนะ พุทโธ พุทโธเนี่ย คำว่าพุทโธเนี่ย ถึงแม้เราไม่ได้ตามลมหายใจ แต่เราลืมตาแล้วเราก็ท่องพุทโธ พุทโธไปเนี่ย คำว่าพุทโธเนี่ยจะดึงความคิดของเราไม่ให้เราไปคิดเรื่องอื่น นะ พุทโธเนี่ยจะทำให้เราไม่ไปคิดเรื่องโน้น ไม่ไปคิดเรื่องนี้ เราก็อยู่กับพุทโธนะ เราต้องพยายามในช่วงเริ่มแรกนะ บางคนก็อาจจะขับรถ ขับรถมันลมหาย บางทีจิตเรามันไม่ได้ไหลไปตามลมหายใจหรอก แต่เราก็ท่องพุทโธ พุทโธไว้นะคะ เราอย่าไปฟังในส่วนของเพลงเศร้าเหงาซึมนะคะ ที่ถ้าเรายังอยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจ มีความพลัดพราก มีการสูญเสียนะ เราก็อย่าไปฟังเพลงเกี่ยวกับการสูญเสีย เราจะต้องเปลี่ยนหักมุมบรรยากาศอารมณ์ ความรู้สึกตรงนั้นนะคะ แล้วก็ท่องพุทโธ แล้วอยู่ใกล้กับคนที่ มีความสุขสนุกสนาน มีความคิดบวก แล้วก็ มีอารมณ์ดีนะคะ เพราะเราต้อง เราต้องรู้ว่า ณขณะนี้ตัวเราเนี่ยกำลังอ่อนแอ เราต้องหาคนที่มีจิตเข้มแข็งหรือว่ามี มี มีพลังนะคะ ได้คุยได้ปรึกษาด้วย ตรงนี้เนี่ยเขาจะส่งพลัง ดีๆให้กับเรานะ เราอย่าไปคุยกับคนที่สูญเสียด้วยกันนะคะ โศกเศร้าอากอดคอกันโดดน้ำตายอย่างนี้ไม่ได้ <laughs> นะคะ ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าเรากำลังโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทใครเนี่ย ขอให้เราอยู่นิ่งๆ หยุดนิ่ง แล้วก็ดูความโกรธนะคะ ดูความโกรธ ให้มันหายโกรธก่อนนะ รอให้อารมณ์โกรธเนี่ยมันลดลง แล้วเราก็พิจารณา นะ แล้วเราก็พิจารณา ถ้ามันยังคับข้องใจ คับแค้นใจอยู่นะ เราก็ หาคนที่มีพลังบวก พูดคุยด้วย ถ้าเราไม่มีใคร ที่ เป็นคนรู้จักที่เป็นกัลยาณมิตร ที่สามารถปลดล็อกความรู้สึกให้เราได้ เราก็ต้องหันหน้ามาหาเพื่อนแท้นะ ก็คือพุทโธนะ เราก็ท่องพุทโธ พุทโธนะคะ พุทโธ อย่าใจร้อนนะคะ การฝึกตรงนี้เนี่ย อย่าใจร้อนขึ้นอยู่กับแรงบันดาลใจของแต่ละคน ว่าต้องการที่จะพ้นทุกข์ตรงจุดนี้ไหม ต้องการที่จะพ้นทุกข์ที่มันมีทุกข้อหนึ่งที่บอกว่าประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ อันนี้แหละที่หลายๆคนคับข้องใจ คับแค้นใจ มันบางคนก็มาว่าให้เราโดยที่เราไม่ได้ผิดอะไร มาตีสัญลักษณ์ให้เราว่าเราเป็นคนแบบนี้ เราเป็นคนแบบนี้ เราเป็นคนแบบนี้ โดยที่เราไม่ได้เป็นคนแบบนั้น ถามว่าอยู่ๆเนี่ยมีคนมาว่าให้เราอย่างเงี้ยเนี่ย ถ้าคนไม่ได้ฝึกจิตเลยเนี่ย แล้วมีคนมาว่าให้เราเนี่ย มันปรี๊ดขึ้นไหมฮะ มันปรี๊ดขึ้นว่าเอาก็ฉันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ อันนี้คือคนที่ไม่ได้ฝึกนะคะ แล้วก็โกรธ แล้วก็แค้น ทำไมมาว่าฉันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน ถ้าเราฝึกแล้วจิตเราเข้มแข็งขึ้น เราจะเห็นว่าอ๋อมันเป็นทุกข์มันเป็นธรรมดา เขามาว่าเรา เราไม่ได้เป็นแบบนั้น แปลว่าเขาพูดไม่ถูก แล้วมันก็ไม่เกี่ยวกับเรา ก็แค่นั้นนะคะ เราก็ดูความคิดของเรา มันมีความคิดเกิดขึ้น แต่อารมณ์ความรู้สึกมัน มันไม่เข้าไปร่วมด้วย มันก็ไม่มีความรู้สึกว่าจะโกรธหรือจะเกลียดหรือจะแค้นนะคะ เราก็มองเห็นว่ามันเป็นเรื่องขำๆที่เขาพูดในเรื่องที่ไม่จริงนะคะ คนที่รู้จักเราเขาจะรู้ว่าเราเป็นคนยังไง แต่คนที่ไม่รู้จักเราเนี่ย เขาก็จะคิดตาม ถ้าเขาคิดตามคนที่ไม่รู้จักเรา มันก็ไม่มีผลอะไรกับเรา เพราะว่าเราไม่ได้เป็นแบบนั้น ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราฝึกพัฒนาจิตเราให้มีความเข้มแข็งมีสติ รู้ทันความคิด รู้ทันอารมณ์ความรู้สึกเนี่ย เราจะเห็นสิ่งที่มาเหตุการณ์ที่มากระทบเรา แล้วเราเคยเป็นทุกข์ เราก็จะไม่เป็นทุกข์ เราก็จะข่มมันได้นะ แล้วต่อไปมันก็จะไม่สามารถมีผลต่อความรู้สึก และก็อารมณ์ของเราได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราฝึกนะคะ ต้องฝึกนะคะ ถ้าเราไม่ฝึกเนี่ย เราก็จะกลับจิต จิตส่วนใหญ่นะคะ ธรรมชาติของจิตมันก็จะไหลลงสู่ที่ต่ำ มันก็จะไหลลงไปในความมืดบอด ไหลไปสู่กิเลสก็คือความโกรธ ความหลง ความโลภนะ ความยึดมั่นถือมั่น ก็ไหลไปข้างที่ต่ำเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เราต้องฝึกจิตให้เรามีสติ มีความรู้ทันความคิด เห็นความคิดของตัวเองให้ได้นะคะ แล้วก็เห็นความยึดมั่นของตัวเองให้ได้ เราอย่าไปว่าคนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปว่าคนอื่นเนี่ย ให้เราคิดก่อนนะ ว่าทำไมเราต้องไปว่าเขา ทำไมเราจะต้องไปตีสัญลักษณ์ให้เขา ทำไมเราจะต้องไปบอกว่าคนนี้เป็นคนแบบนี้ คนนี้เป็นคนแบบนี้ นะ เอาเวลาตรงนั้นเนี่ย มา มาสำรวจตัวเองดีกว่านะคะ สำรวจตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆเลยน้อยจะบอกให้ การสำรวจตัวเราเองเนี่ย เป็นการที่จะทำให้เราเนี่ยมีสติ ในการพิจารณา ความไม่ดีไม่งามในตัวเราเนี่ย มัน มันมีอะไรหลงเหลืออยู่ เรายังเป็นคนที่ อิจฉาริษยาคนอื่นไหม เรายังเป็นคนที่ชอบเจ้ากี้เจ้าการไปจัดการคนอื่นไหม เรายังเป็นคนที่ โลภมากอยากได้ ของของคนอื่นไหม เรายังเป็นคนที่ ตระหนี่ถี่เหนียวไหม อ่า อันนี้ต้องไม่ได้ นี่ต้องไม่ได้ นี่ต้องไม่ได้นะ อ่า เรายังเป็นคนที่กลัวเรื่องของการได้เปรียบเสียเปรียบไหม อ่า คนนี้ออกมาก คนนี้ออกน้อย เรายังเป็นคนที่ชอบนินทา นินทาคนนั้น นินทาคนนี้ เมาส์คนนั้น เมาส์คนนี้ไหม อย่างไปด้วยกันเนี่ย สามสี่คน ใครลุกออกจากวงเนี่ย โดนนินทา อย่างนี้หรือเปล่า นะ เราต้องสำรวจตัวเองแล้วก็ อย่า อย่าให้ เขาเรียกว่า อย่าให้คะแนนตัวเองมากนะ อย่า อย่ามองเห็นแต่ข้อดีของตัวเอง นะ ถ้าเรามองเห็นแต่ข้อดีของตัวเอง นั่นคือกิเลสมันบัง กิเลสบังตา นะ เราต้องมองดูข้อเสียของตัวเราเอง นะคะ แล้วเราก็จะเห็น โอ้โห เรานี่ก็ สุดๆเหมือนกันนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราต้องมองตรงนี้นะคะ แล้วก็ พิจารณาว่าการกระทำที่ผ่านมาเนี่ย มัน มัน ที่เราเคยทำมาเนี่ย มันเป็นสิ่งไม่ดี นะ แต่ว่า เราก็ไม่ต้องไปนึกถึงมันนะ มันผ่านมาแล้วมันแก้ไม่ได้ แต่การกระทำที่มันจะเกิดขึ้นนับจากนี้ต่อไปใน ในวันข้างหน้าเนี่ย มันเป็นการกระทำที่ เราสามารถ แก้ไขได้ โดยการที่เรามีสติในการคิด มีสติในการพูด มีสติในการฟังนะ บางทีบางครั้งเนี่ย การถกเถียงหรือการแสดงความคิดเห็น ถ้าเราไม่จำเป็น นะ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปแสดงความคิดเห็น อะไรนะคะ ถ้า การแสดงความคิดเห็นออกไปแล้วนะ มันทำให้เกิดความขัดแย้ง ในหมู่คณะ เราก็ไม่จำเป็นต้องแสดงความคิดเห็น นะคะ ก่อนที่เราจะแสดงความคิดเห็นหรือก่อนที่เราจะพูดเนี่ย เราก็ต้องคิดก่อนว่ามันจะไม่เบียดเบียนตัวเรา มันจะไม่เบียดเบียนคนอื่น มันเป็นไปในแนวทางสร้างสรรค์ แล้วก็เป็นกลาง นะคะ บางอย่างที่เรา คิดไว้นะคะ แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องพูดออกไปก็ได้นะคะ เพื่อไม่ให้มันเกิดความขัดแย้งระหว่างกันเกิดขึ้น เพราะ บางทีผู้ฟังที่เขาฟังเราเนี่ย เขาไม่ได้ฝึกจิตเหมือนเรา นะคะ แล้วก็เขา ก็อาจจะมองเราไปอีกแง่หนึ่ง ในมุมมองที่เขามี กิเลสอยู่นะคะ มันก็จะคืออยู่กันคนละเวอร์ชั่น อยู่กันคนละมุม มันก็จะไม่เข้าใจกันนะ เพราะฉะนั้นนะคะ การสำรวจตัวเอง ในทุกๆวัน นะคะ ในทุกๆขณะจิตเลย นะคะ เป็นสิ่งที่มีค่า มันก็จะ พัฒนาไปพร้อมกับการที่เรา ได้ภาวนาพุทโธนะคะ ถ้าเรามีเวลาภาวนาพุทโธด้วยการนั่งหลับตาทำสมาธิ อันนั้นคือสิ่งที่ดี ในหนึ่งวันควรจะมีนะ หรือ อาจจะไม่ได้มีทุกวันนะคะ แต่ว่าหนึ่งสัปดาห์ก็ควรจะมีสัก สัปดาห์ละสี่วัน ห้าวันนะคะ ควรจะมีนะ แต่การภาวนาพุทโธเนี่ยควรจะมีทุกวันนะคะ เพื่อควบคุมความคิดของเราไม่ให้ฟุ้งนะคะ ถ้าเราคิดแล้วเราฟุ้ง อารมณ์ความรู้สึก มันก็เข้าไปอยู่ในความคิดตรงนั้น มันก็ทำให้เราทุกข์เกิดขึ้นนะคะ เพราะเราเผลอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราได้สำรวจตัวเองในทุกวันแบบนี้ ในทุกๆขณะจิตแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้เรามีสติที่เข้มแข็งขึ้น มีสติที่ดีขึ้น เร็วขึ้น รู้ทันความคิดมากขึ้น นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ อยากจะฝากทุกคน ทดลองทำดูค่ะนะคะ ถึงแม้ว่า เราไม่ได้มุ่งหมายถึงการบรรลุธรรมนะคะ เรามุ่งหมายว่าในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ตรงนี้แหละนะ เราอยากอยู่อย่างมีความสุข มีความสงบ มีความสัมพันธ์กับคนรอบข้างที่ดี และมีกัลยาณมิตรที่ดี วันนี้นะคะ กรรมใดที่เป็นกรรมดีที่ทำให้ท่านฟังแล้วมีจิตสว่างสะอาดสงบเกิดขึ้น ขอกรรมดีนั้นจงถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกเหล่าบรรดามี สวัสดีค่ะ